ร้อน สวัสดีครับผมวินจากร้าน Penguin Mobile นะครับผมวันนี้วินก็จะมีเรื่องราวไม่ใช่เรื่องราว <laughs> วันนี้มันก็จะมีข่าวดีๆมาบอกกับลูกค้าเพนกวินทุกคนด้วยนะครับก็คือวันนี้ร้าน Penguin Mobile เนี่ยก็จะมีบริการส่งสินค้านะครับจากมือของร้านเพนกวินสู่มือลูกค้านั่นก็คือบริการส่งผ่านรถไฟฟ้า BTS นะครับจัดส่งได้ทุกสถานีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีหมอชิดจนถึงบางนาหรือว่าจะไปทางวัดพระศรีนะครับผมเราก็สามารถจัดส่งให้ได้เลยนะครับขอแค่ตามสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับสามารถนัดรับสินค้าได้เลยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับบริการส่งสินค้าตามสถานี BTS นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับได้ทุกสถานีแต่ว่าจะอยู่ในช่วงของสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับประมาณนี้เลยไม่ว่าลูกค้าจะสั่งเป็นสินค้าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็น หูฟังสายชาร์จ iPad หรือว่าเป็น iPhone หรือว่าจะเป็น MacBook คอมพิวเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับทางร้าน Penguin สามารถจะส่งให้ได้เลยนะครับไม่จำกัด ยอด ราคานะครับก็สามารถจะส่งให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับจบไปด้วยข่าวสารดีๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วเราขอลาทุกๆคนไปด้วยภาพทางเดินไปร้าน Penguin Mobile นะฮะ ไปเลยเราก็จะกลิ้งไป